เห็นไก่อยู่ขอกวะ
อ๋อนี่กุดนี่บ่มีคนใดอยู่แม่นบ่กุดมอมมอม ออกไป
มันคือเปิดไฟแมบๆอยู่ในห้องน้ำ ไฟคือบ่ปิดอันนี้ ไฟห้องน้ำ
แม่ขี่รถออกมาทางนี้
ห้องน้ำพุ่นห้องน้ำอยู่กุดพุ่นลงมาห้องน้ำใหญ่ที่สุด โอ้ยมีแม่แพทย์โอ้ย
อ๋อมีอยู่บ่
องค์นั่นเด้
โอ้ ไป วัดที่ยังขาดการพัฒนาปานใดยังทันได้เฮ็ดหยังทันได้เสร็จ
แม่ แม่เราอยากไปเบิ่งลูกพ่อมา
อยู่ไสโอ๊ย
ลูกพ่อมาอยู่พูน
แต่ อันนี้พากันมาเบิ่งปู่
พ่อมาพ่อมา
ปู่อั่น บ่มีแรง เพิ่นเพิ่นบอกเลขงวดว่างหันเพิ่นก็ได้ สี่เก้าว่าซั่นงวดก่อนนั่นก็ได้หนึ่งเจ็ดอยู่ งวดนี้เพิ่นว่าวิ่งห้ากับ ศูนย์ว่าซั่นเดะ